สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 2 ในการชุบชีวิตขิม number 2 นะครับ ก็มีอาวุธหนักมาด้วยนั่นก็คือ ไดร์เป่าผมนั่นเองครับ เพราะหย่องข้างเนี่ยเขาติดกาวมาแบบแน่นหนามาก ตอนนี้ผมได้หยอดน้ำลงไปนะครับ แล้วก็เราจะใช้ไดร์เนี่ย เป่าให้ระอุแล้วก็ดันออกมา เดี๋ยวลองดูซิว่าจะได้ไหม ต่อไปใช้กำลังภายในนะครับ โอ้โห ไม่กระดิก ไม่กระดุกกระดิกกันเลยทีเดียว ต้องเป่าเพิ่ม ใช้พลังลมปราณหรือพลังภายในรอบที่2ฮะ มาเริ่มแล้ว โอ้เริ่มแล้ว พอได้แล้ว ต้องเปลี่ยนมุม โอเค อาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ต้องกลัวก็คือตรงนี้ครับ กาวเนี่ยเขาจะทาอยู่ ในตัวของหย่องอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเขาอาจจะลอกหน้า แต่ก็จะลอกแค่ตรงที่ทากาวเท่านั้น ซึ่งจะไม่โดน body หรือหน้าขิม แต่จริงๆแล้วเราจะทำสีใหม่ทั้งหมดก็เลยไม่ต้องซีเรียส ขอให้รักษาสภาพอันนี้ไว้ก็ใช้ได้ เรียบร้อยครับ ยังมีรอยน้ำที่หยอดไปอยู่ข้างในเลยนะฮะ น้ำเนี่ยจะช่วยละลายกาวในระดับหนึ่ง ความร้อนจะทำให้ทุกอย่างเริ่มคลายตัวนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราก็ต้องไปรื้อ แล้วก็ขัดพวกนี้ออกให้เกลี้ยงเลย งานต่อไปนะครับก็คือลอกสีนั่นเอง ลอกทั้งตัวทั้งฝาเลย เดี๋ยวดูก่อนว่าน้ำยาจะพอเปล่า <laughs> ทั้งสองข้าง นะครับ เราจะลอกให้เป็นเนื้อไม้แท้ๆเลยเพื่อที่เตรียมไม้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ลงสีดำย้อมเพื่อให้เห็นลายไม้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีลูกเล่นกิมมิคอะไรให้กับพี่เอ๋ยไม่ใช่แบบว่าทำสีดำย้อมเฉยๆเราต้องมีลูกเล่นความ เป็น creator ของเราซะหน่อย หลายคนจะสงสัยว่าอ้าวสีขิมไม่เห็นมีเลยมีแค่หน้าสีขาวแล้วต้องลอกอะไรทั้งตัว คือมันจะมีสีแลกเกอร์ที่เป็นสีใสๆนี่แหละครับ ที่มันชุ่มเข้าไปถึงเนื้อไม้เนี่ย ตรงนี้เราต้องลอกออกด้วย ถ้าไม่ลอกนะ มันจะย้อมไม่ติดเลยนะครับ จะเป็นงานที่เหนื่อย <laughs> แล้วก็เป็นงานที่ต้องระมัดระวังสูงเลย ยังไงเดี๋ยวลองติดตามชมกันครับ